สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับช่อง
พวกเรา
DekBanNok นะครับ
ในบ้านนอกนะครับ
อืม
วันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกผาสำราญนะไปกันเลยครับ
นี่เรามามันตกกันนะครับ ครับ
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 ไปเที่ยวน้ำตกกัน
ครับตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะฮะ
ตรงไหนครับน้ำตกของเรา
เออด้านหลังนี่นะฮะ
อ่า
ตอนนี้เราตอนนี้เราเจอทางแยกนะครับ ไม่รู้ไปทางไหนนะครับ เราลองไปทางนี้นะครับ
อืมซ้าย
ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ
เชื่อเชื่อเอาตอนนี้เราเหลือ เราเหลืออีกครึ่งทางใกล้ถึงแล้วนะครับ
อืม
ใกล้ถึงข้างหน้าเป็นหน้าผาเราจะไปดูกันเลยนะครับทุกคน
และตอนนี้เราเห็นน้ำตกแล้วนะครับ
นี่ครับหน้าผาครับ
และตอนนี้เราเห็นน้ำตกกันแล้วนะครับ น้ำตกอยู่ข้างๆนี้นะ
โอ้นี่ครับสวยมากเลยนะครับทุกคน
นี่ครับน้ำตกของแท
นี่ครับ ห้ามลง้เล่นน้ำครับบริเวณนี้เขาเขียนว่าห้ามลงเล่นน้ำครับเราต้องไปเล่นที่ไหนครับ
เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ
เริ่มลงไปต่อครับ
โอ้ดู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 สนามก่อน
ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันนะครับผม
แต่เราเล่นตอนนี้ยังไม่ได้
เราจะไปเล่นตรงไหนครับ
เออ
ข้างล่างนู่นนะครับ
อ่า
เราลองเล่นตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าผานะครับ ตอนนี้เราเจอหน้าผานะครับห้ามเข้าไปใกล้นะครับ อาจจะพลัดตกลงไปก็ได้นะ
พี่พี่พี่
นี่ครับนี่คือหน้าผาที่เราเจอแล้ว
นี่ครับ
เนี่ยเขาเรียกน้ำตกผาสำราญครับ
ระวัง อืมดูนี่ครับ ข้างล่างน่าจะลึกประมาณ โอ้โห นู่นนะครับ
เล่นโชว์งานแบบนี้คนไหนวะ
นู่นละ
โอกาส
ตอนนี้เรา
ตอนนี้เราถึงที่เล่นน้ำของเราแล้วนะคะทุกคน
เออ
เราจะไปเล่นน้ำกันเลยนะคะทุกคน
นะครับครับ
เอ้
เอ้ยเราไป
เอ้ย
น้ำเย็นมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกผาสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ อ่าดำน้ำชัวร์
อากาศนะครับน้ำเย็นมากเลยครับเดี๋ยวมือผมสั่นเลยนะครับ
น้ำเย็นครับน้ำเย็นดูไปแล้ว โอ้โห
โอ้น้ำเย็นมากเลยครับเดี๋ยวเอาแว่นมาก่อนแว่นแต่
อาจจะทำท่าลอยไปนะ
นั่นแหละ
โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยนะครับช่วยด้วยช่วยกดติดตามด้วยนะครับ
นะครับไอ้ไอ้ไปสไลเดอร์มาครับสไลเดอร์สไลเดอร์
เลี้ยวเป็นสไลเดอร์เลี้ยวเป็นสไลเดอร์สุดยอดแล้วครับพี่น้องเป็นสไลเดอร์กันต่อนะครับทุกคน เราจะมาเติมงานกันนะครับดูนะครับ
ฮัลโหลระวังนะเร็ว
นั่งลง
นั่งลง
เดี๋ยวขอนั่งลงก่อนได้ไอเอ็ม
พวกรอรับรอรับ
เอ้ยเฮ้ยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแล้วก็ข้างหน้าครับไปไหนออกกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เออตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย